วันนี้คุณแม่จะมาแนะนำหนังสือชุด หนูหัดอ่านจากแบรนด์ for Kids ค่ะ ที่พิเศษก็คือเป็นหนังสือหนูหัดอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกในรูปแบบใหม่ ที่ไม่ใช่กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า เหมือนสมัยเราเด็กๆค่ะ แต่เป็นคำคล้องจองเวอร์ชั่นใหม่ ลองไปฟังกันดูนะคะ
กอเอ๋ยกอไก
กระเอ๋ยกอไก่
่ ขอไข่ฟองรี
ขอไข่ฟองลี
ขอขวดใสด
ขีอขวดใส่ด
คีอควายมีเขา
ขอควายมีเขา
คอคนทรงพลัง
ขอคนทรงพยัง
คอระฆังยอดเสา
ข้างข้างล่างข้างเสา
งองูตัวยาว
งองูตัวยาว
จอจานน่าใช้
ดาดาหน้าใช้
ชอชิงเสียงดัง
ชาชิงเสียงดัง
ชอช้างตัวใหญ่
ช้าช้าตัวใหญ่
ซอโซ่ล่ามไว้
แต่โซ่ล่าไว้
ชอเชอลู่ลม
เชอเชอลื่นลง
ยอหญิงงามตา
ยาหญิงงามตา
ดอชฎาสวยสม
ตอชดาสวยสม
ตอประตักแหลมคม
ตอนประจักษ์แหลมคม
ฐอฐานตั้งไว้
ตอนหาตั้งไว้
นอเณรเดินไป
ดาเดนเดินไปดาเด็กตีกอ
ดอเด็ก ใช่ ตอเต่ากินอะไรคะ
ตาเต่า ผักบุ้ง
ดูสิคะ พี่ชูครีมสนุกตื่นเต้นใหญ่เลย เพราะว่าไม่เหมือนที่เคยท่องมา
งูตัวยาวช้าช้าตัวใหญ่สโซ่ล่ามไว้จอชดาสวยสม ตาประตัก
แหลมคม
แหลมคมคาถาตั้งไว้เอาโทตื่นเช้า
อืม
ท้าผู้เฒ่าตื่นสายทำไมทำไมทำมือทูตื่นเช้าอะคะ
มีคิวอาร์โค้ดที่สแกนให้เด็กๆฟังการอ่านได้ด้วยนะคะ
ขอไข่ฟองรี ขอขวดใสดี คอควายมีเขา
แม่ๆบ้านไหนที่สนใจหนังสือชุดหนูหัดอ่านสนุกๆแบบนี้ เพียงแค่แคปคลิป หรือแจ้งว่ามาจากเพจคุณแม่ชูครีม ก็จะได้รับมือน้อยร้อยเชือก เป็นสื่อเสริมพัฒนาการสำหรับเด็ก เอาไปเล่นสนุกๆแบบชูครีมแบบนี้เลยค่ะ มาส่งเสริมให้เด็กๆ เป็นเด็กรักการอ่านไปด้วยกันนะคะ